กล้าท้อถ้าแม่และพ่อเฮายังลำบากสิทุกข์สิยากกะสิบืนสิฝืนไปต่อสิสู้บ่หยุดสิสู้ให้สุดทางฝันสวรรค์สิบ่ลุตนแน่บ่ อดทนแน่เด้อแม่พ่อ ระหว่างที่รอลูกชายคนนี้ เมื่อยอยู่ครับ ยอมรับว่ามันเมื่อยอยู่ เฮ็ดจังใดถ้าเฮาบ่สู้ แล้วไผ สิซอยปลดหนี้ ภาพทั้งบ้านผุดขึ้นมายามใด